หอพักอาจารย์ หนิงเฟิงนายน่ะอยากดูวิดีโอสัมภาษณ์ของนายไหม <laughs> ไม่หรอกไม่ดูหรอก จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะส่วนมากก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆ ดาบแห่งเทพ แข็งแกร่งจนสามารถเอาชนะบอสอาณาจักรลับได้แต่กลับรู้สึกประหม่าเมื่ออยู่หน้ากล้องและไมโครโฟน <laughs> แงนมองดาวบนท้องฟ้า <laughs> ช่างเป็นอะไรที่น่ารักจริงๆผู้ชายคนนี้น่ารักจริงๆชอบทะเล แม้กระทั่งคนที่น่าเกรงขามที่สุดก็ยังมีสิ่งที่พวกเขาจัดการไม่ได้สินะแบ็คโกรทรงพลังและช่วยชีวิตคนอื่นนี่แหละถึงสมกับคำว่าฮีโร่ไม่ใช่แค่คนดังกระต่ายผู้แสนดีช็อตเด็ดต้องการโฆษกหรือไม่ฉันอาสาช่วยเองไม่ต้องการเงินเดือน ฉันเป็นคนดีกระต่ายแสนดีส่งรูปมาให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวผมจะช่วยคัดกรองคนเก่งให้เองครับ ล่าสุดพลังศรัทธาได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอาจจะเป็นเพราะวิดีโอสัมภาษณ์พวกนี้สินะ ฉันคิดว่าคราวหน้าฉันควรเรียนรู้วิธีสัมภาษณ์แล้ว ผู้ช่วยหนึ่ง เอ่ออรุณสวัสดิ์ครับ นับตั้งแต่หนิงเฟิ่งแสดงความสามารถของเขาซึ่งเป็นอะไรที่พิเศษเกินความเข้าใจปกติ ตอนนี้แม้แต่รุ่นพี่ปีสี่ก็เรียกเขาว่าผู้ช่วยด้วยความเต็มใจ ผู้ช่วยหนิงอรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ผู้ช่วยหนิง เดินเป็นอบต นั่นมันหนิงเฟิ่งน่าประทับใจมากฉันหวังว่าสักวันฉันจะแข็งแกร่งได้สักครึ่งหนึ่งของเขา เมืองชินยู คราวนี้เมืองชินยูได้รับชื่อเสียงอย่างมากต้องขอบคุณหนิงเฟิ่งจริงๆฮ่า นายกเทศมนตรีจางทำไมคุณถึงดูเคร่งเครียดจังเลยครับ ฉันขอไปรับสายก่อนนะหนิงเฟิ่งอีกไม่นานเขาคงจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมถ้าหากเขาไม่อยู่ที่นี่ฉันก็กังวลว่า ผู้แข็งแกร่งลึกลับก็อาจจะไม่อยู่ที่นี่แล้วเหมือนกันไม่นานมานี้คุณดวนติดต่อมาหาฉันเพื่อคืนวิลล่าที่จัดไว้ให้เขาเนื่องจากตอนนี้เขาไม่ค่อยได้พักอยู่ในเมืองฉินอยู่ หากไม่มีผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งฉันกังวลว่าเมืองฉินอยู่อาจจะกลับไปสู่สภาพเดิมการที่อาณาจักรลับแข็งแกร่งขึ้นอย่างฉับพลันนั้นและการบุกรุกของอาณาจักรลับทำเอาฉันแทบนอนไม่หลับเลยล่ะ เอ๋ เกิดอะไรขึ้นเหรอหัวหน้าสูทำหน้าเครียดเชียว อาจารย์ของฉันเพิ่งโทรมาบอกว่าผู้แข็งแกร่งลึกลับเต็มใจที่จะฝึกพิเศษให้กับฉัน นี่ฉันไม่ได้ฝันไปจริงๆใช่ไหม งั้นก็ดีเลยหัวหน้าซูต่อจากนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณแล้วเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะเลี้ยงอาหารเองหวังว่าในอนาคตจะไม่ลืมกันนะหัวหน้าซูจู่ๆเกิดอะไรขึ้นกัน ตาแก่ฟงสิ่งที่นายพูดเป็นเรื่องจริงงั้นหรอ ใช่ผู้แข็งแกร่งลึกลับตกลงที่จะให้ศูนย์ยาระดับสูงทั้งหมดกับประเทศฉันวางแผนจะร่วมมือกับหน่วยงานระดับสูงเพื่อจัดตั้งเวิร์กช็อปเล่นแร่แปรธาตุระดับชาติและยังจะร่วมมือกับกลุ่มใหญ่ๆอีกด้วย เนื่องจากมีเพียงกิวช้างรุยเท่านั้นที่ถือครองศูนย์ยานี้ในขณะนี้ทำให้เกิดแรงกดดันต่อพวกเราอย่างมากหากประเทศสามารถผลิตยาระดับสูงพวกนี้ขึ้นมาได้เราก็สามารถรับประกันทั้งราคาและปริมาณได้ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทุกคน ไม่สิ ไม่ใช่สำหรับทุกคน ฉันสนับสนุนอย่างเต็มที่นะที่จะให้ผู้แข็งแกร่งลึกลับทำสูตรยานี้เผยแพร่สู่สาธารณะ แต่เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่ผู้แข็งแกร่งลึกลับทำอาจจะไม่สูงส่งอย่างที่เราคิดอาจจะเป็นเรื่องเลวร้าย มาโต้จังเจ้าหมายความว่ายังไง ยาระดับสูงพวกนี้นะถูกค้นพบในตลาดมืดโดยให้ผลเหมือนกันกับที่ผลิตโดยกิวฉางรุยของเราแต่มีเพียงบรรจุภัณฑ์เท่านั้นที่แตกต่างกันฉันได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วและไม่มียาของกิวหายไปเลยและสำหรับยาที่นำออกมาประมูลนั้นก็มีเพียงไม่กี่ขวดเท่านั้นและยังมีคาถาสะกดรอยอีกด้วยไม่มีหลักฐานว่ายาเหล่านี้ถูกขายในตลาดมืดเลยแล้วมันมาจากที่ไหนล่ะ ฉันว่าทุกคนน่าจะจำได้ในวันที่อาณาจักรลับแห่งการทดสอบถูกพิชิตดวนบอกไว้ว่าผู้แข็งแกร่งลึกลับก็รู้จักสูตรยาระดับสูงเหล่านี้ในตลาดมืดมีเครือข่ายการค้าใต้ดินที่กว้างใหญ่ดำเนินอยู่นอกขอบเขตของการควบคุมของการดูแลทางกฎหมายเป็นพื้นที่สำหรับการทำธุรกรรมอันลึกลับมากมายหากยาระดับสูงที่ไม่รู้จักที่มาเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือของบุคคลอันตรายล่ะมันจะเป็นสถานการณ์ที่น่าตกใจมากไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจของผู้แข็งแกร่งลึกลับหรือไม่ก็ตาม ในความเป็นจริงก็เท่ากับว่านี่เป็นการช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้พวกชั่วร้ายแข็งแกร่งมากขึ้น หากเป็นเช่นนั้นฉันจะส่งคนไปตรวจสอบทันที หลังจากสู้หลานฝึกพิเศษเสร็จค่อยส่งเธอออกไปและนอกจากนี้เราต้องรายงานเรื่องนี้ให้เขาผู้นั้นทราบด้วย ฉันก็บอกเสมอว่าการปล่อยให้บุคคลที่มีอำนาจทำตามอำเภอใจตนเองผู้เดียวนั้นมันเป็นการกระทำที่ผิดไม่ว่าผู้อำนวยการเฟิ่งจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง กิวจี้หยวนของเราก็จะส่งบุคลากรไปช่วยเหลือกิวฉางรุยในการสอบสวนด้วย หากเราพบว่ายาระดับสูงเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับผู้แข็งแกร่งลึกลับจริงๆฉันหวังว่าผู้อำนวยการเฟิ่งจะจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นกลางนะ และไม่พูดว่าฉันจะรับผิดชอบทั้งหมดนี้เอง มั่นใจได้เลยหากสิ่งนี้ได้รับการยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับผู้แข็งแกร่งลึกลับฉันจะรับผิดชอบอย่างแน่นอน ณอาณาจักรลับแห่งหนึ่ง พี่ชายของฉันเข้มงวดมากเลยในเรื่องการจัดการยา การเข้าออกทั้งหมดถูกบันทึกไว้ และไม่พบสิ่งปกติหรือการรั่วไหลเลย ยาที่ร้านของผมได้รับการดูแลโดยคุณปู่ของผม พวกเราตรวจสอบยาเหล่านี้เป็นประจำ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการรั่วไหล ฉันนับยาสองครั้งต่อวัน ครั้งแรกตอนเช้าและอีกครั้งหนึ่งตอนเย็น ได้ไงกันนะ ยามันไม่ได้รั่วไหลออกไปจากฉัน และก็ไม่ได้รั่วไหลออกไปจากทุกคนเหมือนกัน แล้วยานั่นมันออกมาได้ยังไงกันนะ เนื่องจากมันไม่ได้รั่วไหลออกไปจากฝั่งทางเรา และกิวฉางรุยก็บอกว่าไม่ได้รั่วไหลจากทางเขา แล้วยานั่นนะมันไปลงเอยที่ตลาดมืดได้ยังไงกันนะ เป็นไปได้ไหมว่านอกเหนือจากฉันและกิวฉางรุยแล้ว ยังมีคนอื่นที่รู้จักสูตรยานี้